คือว่าวันก่อนผมไปห้างมานะครับ แต่วันนั้นน่ะห้างไฟไหม้เว้ย พอผมจะหนีไปทางบันไดหนีไฟเท่านั้นแหละ บันไดแม่งหายไปเลยเว้ย
โอ้โหโดนไฟไหม้หมดเลยเหรอ
เปล่า บันไดหนีไฟ เฮ้ยเพื่อน ตอนนี้ที่เชียงใหม่เป็นยังไงบ้างวะ
เริ่มเย็นแล้ว
จริงดิทำไมที่ชลบุรีเพิ่งจะบ่าย 2เอง
กูหมายถึงอากาศไอสัตว์ เอาละนักเรียน ถ้าพระเจ้าตากไปกู้กรุงศรีจะเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมนักเรียน
เอ้า แล้วทำไมไม่กู้กสิกรนะฮะ มีเงิน 100 บาท ให้มึงยืมไป 50 จะเหลือเท่าไหร่
เหลือ 50ดิ
ผิดเหลือ 100
เอ้าทำไมอ่ะ
เพราะกูไม่ให้ยืม เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ มีเงิน100 บาท ให้มึงยืมไป 50 จะเหลือเท่าไหร่
เหลือ 100 เท่าเดิม
ผิดเหลือ 50 เพราะกูให้ยืม
แต่กูไม่เอา
เออ งั้นถูกทุยป้า กาแฟแก้วหนึ่งดิ
จ้า ได้แล้วจ้ะ
เฮ้ยป้า กาแฟอะไรเนี่ย ทั้งฝุ่นทั้งหยากไย่เกาะเต็มแก้วเลยเนี่ยเอ้ย
กาแฟโบราณจ้ะลูก
เฮ้ยเฮ้ยเมื่อเช้าเว้ย เดินไปเปิดตู้เย็นกระเด็นเลยสัตว์
ทำไมวะ ไฟช็อตเหรอ
เจอผัก
สัตว์คุณขับรถผิดกฎนะครับ
ผิดยังไงอะครับคุณตำรวจ
ขับเร็วเกิน 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
แต่ผมยังขับไม่ถึงชั่วโมงเลยนะครับ
อ๋อ งั้นขอโทษด้วยครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร จะไปสมัครงานเว้ย นัดเขาไว้8โมงแต่ไปถึงนะเว้ย ต้องกลับมาเนี่ย
อ้าวทำไมอ่ะ
ก็หน้าประตูอ่ะแม่งเขียนว่าเลื่อนนะดิ
งงวันนี้มีการแข่งขันด้วยนะเว้ย
เฮ้ย จริงดิ ไหนวะ ไม่เห็นมีไก่สักตัวเลย
ไก่พ่อ
กูไปซื้อสีทาบ้านมาใหม่เว้ย
เป็นไงมั่งอะ
เจ๋งมากเลยเว้ย มาทำการบ้านด้วยตัวเอง
ฮะอะไร
มันไม่ลอก
ลอกพอ
วันก่อนครับ
ทำไมครับ
ขับรถอยู่ดีๆ ยางแม่งรั่ว
ร้านปะยางข้างทางก็มีนี่ครับ
โอ้ย กูไม่รอหรอกปะยางเหี้ยอะไร24 ชั่วโมง โอ้ย เจ็บหัว
เอ้ย เป็นไร
ผมหยิก คือวันนี้ผมมีนิทานจะเล่าให้ฟังนะครับ โจะโจะ
จัดมา
กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีต้นโออิชิเพียวริคุยูนิฟอิชิตัน อาศัยอยู่ในสวนแห่งหนึ่ง จบแล้ว
นิทานเชี่ยอะไรของมึงเนี่ย
นิทานชาดก
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์
อะไร
ก็ด่ามึงไง
อ๋อ ไอ้เสื้อ ไอ้กางเกง ไอ้กางเกงใน
อะไร
ก็ด่ามึงไง
ด่ายังไง
กูด่าเป็นชุด เมื่อวานครับ ไปหาสมุดที่ห้องอังกฤษ
แล้วไงต่อฮะ
อาจารย์ฝรั่งถามว่า What are you doing here?
แล้วมึงตอบเขาไปว่าไงวะ
ผมตอบไปว่า ocean นะครับ
ฮะ อะไรของมึง
ก็ ocean แปลว่ามหาสมุทรไง
ถ้าพ่อแม่มึงจมน้ำอยู่อ่ะ มึงช่วยได้คนเดียวอ่ะ มึงจะช่วยใคร
ช่วยแม่ดิ
ชัดเลย
ทำไมวะ
พ่อมึงตาย
ในที่สุดผมก็รู้แล้วว่าทำไมผมถึงอ้วน
ทำไมฮะ
เพราะผมใช้ซันซิลใช้แล้วผมมีน้ำหนักขึ้นใน 7 วัน วันก่อนครับ
ทำไมครับ
แฟนผมตอนอาบน้ำนี่ดูไม่ได้เลยครับ
ทำไมเหรอครับ หุ่นไม่ดีเหรอ
มาปิดประตูครับ สวัสดีครับช่าง วันนี้ผมเอาคอมมาเพิ่มแรมอะครับ
จะเพิ่มสักเท่าไหร่ดีครับ
เพิ่มจากแรม 11 ค่ำเป็นแรม 15 ค่ำอะครับคิดเท่าไหร่ครับพี่
เพิ่มสฝามืดเลยนะครับเนี่ย
ทุย
ได้ยินว่ามึงเป็นลูกครึ่ง สัญชาติอะไรเหรอ
พ่อกูเป็นแขก
แล้วแม่มึงไง
แม่กูเป็นเด็กเสิร์ฟ วันก่อนเว้ยกูเปิดตู้เสื้อผ้าไม่กล้าหยิบเสื้อเลยต้องยืนรอหน้าตู้ตั้งนาน
แปลกจังเกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
กูเจอชุดนอนเลยไม่กล้าปลุกเกรงใจ
สัก
อาจารย์หนูครับผมมาสักยันต์ครับ
จะสักรูปอะไรดีล่ะ
รูปปลาผู้ชายครับ
เป็นไงว่าปลาผู้ชาย
ก็ปลาคราฟไงครับ
มีแต่ปลาตีเนี่ยเอาไปแดกก่อนไหม
พ่อครับมีคนบอกว่าบ้านเรามีผีอ่ะ
เฮ้ยบีบีหรอกพ่ออยู่มาเป็น10 ปีไม่เคยเห็นเลย
ก็คนใช้มาบอกผมเมื่อตะกี้อะครับ
งั้นเก็บของเถอะลูกบ้านเราไม่มีคนใช้นะลูก
เมื่อวานนะครับไปธนาคารมากะว่าจะไปขอกู้เงินทำธุรกิจซะหน่อยเจอไล่ไปอาบแดดเฉยเลยครับ
ธนาคารที่ไหนครับเนี่ยแปลกมากเลยเนี่ย
ใช่ครับแปลกจริงอะไรจริงแม่งเขาบอกว่าต้องการคนค้ำอะครับกูงงเลยเนี่ย
นักเรียนคนไหนพูดภาษายุโรปได้บ้าง
โอ้ยสบายครับอาจารย์ผมเคยเรียนมาหลายภาษาอยู่
ไหนลองซักภาษาสิ
ถูกผิดถูกผิดถูกผิด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวภาษาอะไรของเองเนี่ย
ภาษาเช็คครับ
มีภาษาอื่นอีกไหม
เปิดปิดเปิดปิดเปิดปิด
อันนี้ภาษาอะไร
ภาษาสวิสครับ
ดีมากมารับไปเต็มๆเลยนักเรียน
คะแนนนะครับตีนคุณนี่แหละ